โอเคครับ ก็นึกว่าจะไม่มีคลิปลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ สรุปนะฮะ มี volume เฉยนะตลาด เออ งงเหมือนกัน อันนี้ก็สะบัดแรงมากนะทอง งงเหมือนกันนะ มี volume ได้ไง นึกว่าหยุดยาวกัน แต่จริงๆธนาคารมันหยุดไปเยอะนะครับวันนี้ ดู อี ยู ของเราดีกว่า อี ยู ได้ออเดอร์นะฮะ จริงๆแผนเก่ามันไว้ที่ประมาณ เอ่อ สิบนะ แผนเก่าอะ แต่เมื่อเช้าผมมาเปิดมาเปิดมาดูว่าจะวางแผนไอ้ระยะยาวสำหรับอาทิตย์หน้า ก็มาเจอว่าเออ ไอ้ตลาดเนี่ยมันมี volume เฉย ก็เลยมาตัดสินใจหาแนวรับหาจุดเข้าอะไรเงี้ย ก็มีชุดนี้ที่ผมเห็น แล้วก็มีเอ่อชุดนี้ เออผมก็เลยตัดสินใจเข้าชุดสองก็คือ ประมาณ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะ ก็เลยเข้าไปขึ้นมาประมาณเกือบ หนึ่งจุดห้า เออ แต่ไม่ได้ออกสรุปก็ มีการเทนะฮะ เออ ก็เลยตอนนี้ก็เลยค้างออเดอร์อยู่ แล้วตลาดก็จะปิดแล้วด้วย แล้วก็เปิดมาอาทิตย์หน้านะฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา ก็ไม่รู้จะ มี volume พอที่จะดีดขึ้นไปหรือจะลงหรือเปล่า แต่จริงๆมันบังคับ บังคับ sell ชั่วคราวแล้วนะ ตอนนี้ถึงเทรนใหญ่จะเป็นขาขึ้นอ่ะ เนี่ย ของ sell ได้นะครับ จริงๆ เออ เอช สี่ เมื่อเช้ามันมี เอช สี่ ตรงเนี้ย มี เอช สี่ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็เออตัดสินใจเข้าตรงนี้สรุป แล้วก็มีตรงนี้อีกขึ้น แล้วก็เท ขึ้นเท ตลาดนี่มัน sideway จริงๆเลย พอไม่มีแบบเออธนาคาร มันมีแต่แบบว่า เมาเล่นกันเองก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ สุดท้ายก็ค้าง เออผมนึกว่าจะได้ออเดอร์ช่วงวันที่สองอะไรพวกนี้นะฮะ กลายเป็นว่าได้ออเดอร์ก่อน เออ ก็เลย เออ ตามนั้นฮะ ก็เลยค้างอยู่ ออเดอร์นี้ก็จะปล่อยไว้ตามนี้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมาก ก็เดี๋ยวรอดูวันจันทร์อีกที ถ้ามี volume ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ หรือถ้า เอส แอล ยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรแผนจริงจังนะฮะ เพราะว่า ไม่มี volume ไม่ได้มีสภาพการเทรดที่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันคืออย่างที่ผมบอกใน Trading Journal ในคลิปก่อนเนี่ย ก็คือผมจะวางออเดอร์ไว้ตรงนี้ เออ แต่ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเปิดมาวันนี้แล้วมันเอาเลย เข้าใจปะกลายเป็นว่ามันเอาแล้วก็ลงไปเกือบโดน เอส แอล แล้วก็ดีดขึ้นมา เออ ก็ถ้าจริงๆออกตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่า ผมจะทำตามแผนก็คือเพื่อไม่ให้ผมแบบว่า แบบว่าเสีย stat ตรงนี้ผมอยากได้เกรด A บ้างอ่ะ เออ ผมก็ปล่อยไปตามนี้แล้วกันได้ก็ได้นะฮะ ถ้าแพ้ก็แพ้นะฮะ ตามสภาพ แต่จริงๆมัน cut ได้นะ save เงินดีกว่านะฮะสำหรับใครที่เข้าตามผมแล้วก็ ติดปัญหาอยู่ตรงนี้อยู่ก็ออกก่อนก็ได้นะฮะ แต่ผมถือถือถือไปอย่างนี้นะครับ น่าจะน่าจะ เข้าตามแผนออกตามแผน เออ นี่จริงๆอาทิตย์นี้ก็แพ้มาสองแล้วนะ ใช่ไหมอาทิตย์นี้ได้เทรดวันจันทร์อังคารวันพุธ วันพุธนี่วันพุธนี่ไม่ได้ไม่ได้เทรดนะ วันพุธไม่ได้เทรด เทรดวันจันทร์อังคาร วันพุธ วันพุธไม่ได้เทรดเพราะว่าเป็นวันอะไร คริสต์มาสอีฟ วันที่มีข่าวนั่นเอง แล้วก็กราฟไม่เอา อ๋อ นึกออกแล้ว กราฟไม่วันวันพุธคือวันที่ไม่ได้ออเดอร์ แล้วก็เมื่อวานตลาดหยุด แล้วก็ วันศุกร์ ก็ได้ แต่ก็ขึ้นไปไม่ถึง เออ นึกว่าจะขึ้นไปถึงนะ ก็ประมาณนี้สำหรับอาทิตย์นี้ เออ แล้วเจอกันครับผม